United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเฟรบิท ฮอตกินส์ นักข่าวของ อาร์ เอ็ม ซี Sport ได้รายงานว่า ดีลของเอริกไบยี่กับเบซิกตัสนั้นล่มไปแล้ว ส่วนดีลกับสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบีย มีท่าทีว่าจะล่มเช่นกัน เพราะพวกเขากำลังจะได้ตัวเอเมริกลาป็อกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แทน มันส่งผลทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจำใจ ปล่อยเอริกไบยี่ย้ายทีมแบบฟรีๆ จากที่คาดการว่าจะทำเงินให้สโมสรได้ราวๆ ห้า ล้านปอนด์กับสัญญาที่ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งปีก็ตามเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายจำนวน สี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์ที่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้เอริกไบยี่ อัลเฟโด เปดูล่าได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะเซ็นสัญญากับโซฟิยัน อัมราบัชจากฟิออเรติน่าแต่พวกเขาก็ได้สอบถามไปยังไบเยิร์นมิวนิกในการเซ็นสัญญากับไรอัน กราเวนเบิร์กกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นอย่างมากตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกโดยเขาลงเล่นไปเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า นาทีเพียงเท่านั้นในศึกบุนเดสลีกาเมื่อซีซั่นก่อน กราเวนเบิร์กต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและต้องการย้ายออกจากไบเยิร์นและอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเขาและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นเด็กเก่าของเอริกเทนฮากด้วยส่วนทางฟาบิโซโรมาโนได้รายงานว่าแมนยูพยายามหาทางจะดึงตัวกราเวนเบิร์กจากไบเยิร์นมาร่วมทีมแมนยูให้ได้ซึ่งได้ลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่งในดีลนี้เช่นกัน ฟาบิเซียโรมาโนได้รายงานว่าเซบีย่ายอมตกลงขายยาซินบูโนในทวารทีมชาติโมร็อกโกให้กับอัลฮิลันในลีกซาอุดีอาระเบียในราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร นับเป็นข่าวร้ายสำหรับดาบิด เดเคอา เนื่องจากทางเลือกของเขาจะน้อยลงไปอีกเพราะจากสี่ทีมใหญ่ของลีกซาอุทั้งอัลฮิลันและอัลอาลีต่างมีประตูมือหนึ่งเป็นของตัวเองแล้วถ้าเดเคอาไม่รีบตัดสินใจก็อาจจะไม่มีทีมไหนเลยให้เล่นในซีซั่นนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังตัดความเป็นไปได้เรื่องการย้ายทีมไปอยู่ไบเยิร์นมิวนิกด้วยเช่นกัน ฟาบิเซโรมาโนได้รายงานว่าโซฟิยัน อัมราบัชกำลังรอแมนยูยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟิออเรติน่าซึ่งทางอัมราบัชได้ตอบตกลงกับแมนยูไปตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่แล้วแต่ประเด็นคือเราต้องขายนักเตะเก่าออกไปให้ได้ก่อน ปิดท้ายกันที่เรื่องของผู้ตัดสินในเกมที่เราจะออกไปเยือนสเปอร์ในวันเสาร์นี้ตอนเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาทีผู้ตัดสินในนัดนี้จะเป็นไมเคิลโอลิเวอร์ลงเป่าซึ่งมีค่าเฉลี่ยในการแจกใบเหลืองแดงอยู่ที่ สามจุดหกสอง และ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ นั่นก็คือเครก พอร์สัน และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ